สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ชมและศึกษาองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่กรุใหม่บางขุนพรหมนะครับ พระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหม ถูกเปิดออกจากเจดีย์อย่างเป็นทางการ ในปีพ.ศ. 2500 โดยมีพลเอกประภาสจารุเสถียรยศในขณะนั้นเป็นประธานฝ่ายฆราวาส เมื่อเปิดเจดีย์ออกมา ก็พบเจอพระเป็นจำนวนมาก ทางวัดก็ได้นำเอาพระสมเด็จที่ยังสมบูรณ์ มาปั๊มตาวัดใหม่อมรสติดไว้ด้านหลัง ถ้าพระองค์ไหนมีตาวัดใหม่อมรสปั๊มติดไว้ ก็ให้ถือว่าเป็นพระกู่ใหม่บางขุนพรหม ถ้าองค์ไหนไม่มีตาวัดใหม่อมรสปั๊มติดไว้ ก็ให้ถือว่าเป็นพระกู่เก่า ถึงแม้ทางกายภาพจะมีขี้กรุหรือมีการเปลี่ยนแปลงมากก็ตามนะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จ ของหลวงสิทธิการ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกสร้างไว้แล้ว และก็ถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์บางขุนพรหม เพื่อให้ครบจำนวน 84,000 องค์ ตามคติความเชื่อโบราณ และก็เพื่อให้ ทันฤกษ์มงคลบวงสรวงเจดีย์ พระสมเด็จหลวงสิทธิการจุดสังเกตก็ดูได้จากตรงฐานสิงห์ เราเห็นฐานสิงห์ที่มีลักษณะแบบนี้ ปลายฐานด้านขวาใหญ่และเชิดขึ้นแบบนี้ ก็ ให้ตีว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จของแม่พิมพ์หลวงสิทธิการ นอกจากฐานสิงห์แล้วเราก็มาดูตรงหน้าอก หน้าอกของพระหลวงสิทธิการก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ จำลักษณะแบบนี้ไว้ จากนั้นก็มาดูตรงเส้นบังคับพิมพ์ พระสมเด็จแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการจะไม่มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายก็มาดูตรง ใบหน้า ใบหน้าของพระสมเด็จ แม่พิมพ์หลวงสิทธิการจะค่อนข้างจะใหญ่ พระองค์นี้ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน เส้นสายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเส้นซุ้ม เส้นพระเกศ เส้นแขน เส้นฐาน ก็ล้วนแต่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็นนะครับ พื้นผิว นอกจากมีขี้กุอันเป็น ธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหมแล้ว ก็ยังมี การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ผิวมีความสูงความต่ำ มีรอยปีรอยแยกนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ดูง่าย ภาพนี้ถ่ายด้วยกล้องมือถือธรรมดาก็ยังเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน เราศึกษาพระเก่า เราศึกษาพระสมเด็จที่มีอายุเกิน150 ปี อันดับแรกที่จะต้องดูก็คือความเก่า เราจะไม่ศึกษาในเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรง เส้นสายต่างๆนะครับ เราจะศึกษาในเรื่องของความเก่า แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ปัญหาใหญ่ของการศึกษาสะสมพระสมเด็จก็คือ การถูกตีเก๊ สาเหตุที่ถูกตีเก๊ก็เพราะว่าเราศึกษา แบบไม่มีความรู้ ศึกษาในเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรง ไม่ได้ศึกษาในเรื่องของธรรมชาติในเรื่องของความเก่า แล้วก็ปัญหาใหญ่ก็คือในเรื่องของราคา เราได้ยินได้ฟังเสียงเขาบอกว่าพระสมเด็จแบบนี้แบบนั้นตามที่เขาชี้ตามที่เขาเอามาโชว์ ถ้าใครมีแบบที่เขานำมาให้ดูนั้นเขาจะซื้อในราคาหลายๆล้าน แต่ความจริงมันเป็นแค่วาทกรรม มันเป็นเรื่องของธุรกิจ ราคาที่เขาพูดมาเป็นราคาที่ สร้างมูลค่าของพระของเขาให้มีราคาสูงนะครับ เรา มีพระสมเด็จ ที่พยายามเสาะหามาให้เหมือนเขา แล้วก็เอาขึ้นไปให้เขาดู เขาก็ไม่ซื้อ เพราะว่าไม่รู้จะซื้อไปทำไม จะขายพระสมเด็จราคาเป็นล้าน แต่ละองค์ก็ขายยาก นะครับ เมื่อเขาไม่ซื้อ เขาก็ต้องบอกว่าเก๊ อย่างเช่น บอกว่าเก๊เก่า ผิดเนื้อผิดพิมพ์ เนื้อใช่พิมพ์ไม่ใช่ สิ่งเหล่านี้เป็นแค่วาทกรรมนะครับ ถ้าท่านตัดปัญหา ในเรื่องแบบนี้ได้ ในเรื่องของราคาพระสมเด็จ ท่านก็ไม่จำเป็นต้องเอาพระสมเด็จไปให้ใครดู การศึกษาสะสมก็จะง่ายขึ้น ด้านหลัง เป็นหลังที่มีธรรมชาติของความเก่าชัดเจน มีธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน เส้นสาย มีเว้ามีโค้ง มีบิดมีเบี้ยวนะครับ ตรงมุม ก็มีปูนงอกขึ้นมา สิ่งเหล่านี้เป็นธรรมชาติของความเก่า แล้วก็เป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ตาวัดใหม่อมรส ก็ปั๊มได้สวยงาม น้ำหมึกน่าจะเป็นสีแดง หรือสีน้ำเงินประเดี๋ยวต้องดูด้วยกล้องกระขยายสูงนะครับ พื้นผิวก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีความสูงความต่ำ ขี้กุก็ลงไปเกาะจับติดพอสมควรนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ ธรรมชาติของความเก่า ธรรมชาติของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมที่ปรากฏให้เราเห็น นั่นก็คือมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง แล้วก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติดนะครับ การดูพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ อันดับแรกที่จะต้องดูด้านหลังนะครับ ดูว่ามีตาวัดใหม่อมรสหรือเปล่า ดูว่าเส้นสายของเส้นสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือไม่นะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านข้างนะครับ เราจะเห็นด้านข้าง ตามขอบมีรอยปิรอยแยก แล้วก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด สิ่งเหล่านี้เป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ด้านใน องค์พระก็งดงาม เส้นสายชัดเจน ถึงแม้จะมีขี้กุลงไปเกาะจับติดค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง เราเห็นพื้นผิว เป็นผิวหางกระเบน พื้นผิวมีความสูงความต่ำ เส้นสายต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ธรรมชาติชัดเจน เป็นพระที่ดูง่าย เรามาดูภาพถ่ายที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงกันครับ เริ่มจากภาพแรกเป็นภาพของใบหน้า สังเกตดูเนื้อนะครับ มีการเซตตัวเป็นก้อนเป็นเม็ด มีความสูงความต่ำ ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำก็มีขี้กุลงไปเกาะจับติด พระเกศก็ยาวไปจรดเส้นซุ้มด้านบน เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เนื้อหามีความสูงความต่ำ ลักษณะแบบนี้กว่าจะเกิดขึ้นมาได้ก็ต้องใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างจะนาน แล้วก็สภาพแวดล้อมต้องเป็น ลักษณะแบบเจดีย์บางขุนพรหม หน้าอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเช่นเดียวกัน รักแร้ซ้าย จะบางกว่า รักแร้ขวา อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของ แม่พิมพ์นี้นะครับ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงเส้นสายของวงแขนซึ่งเป็นธรรมชาติ และก็บริเวณหน้าท้องซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพนี้เป็นภาพ หัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร เส้นชายจีวรของพระสมเด็จแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการ ก็มีเอกลักษณ์ของเขานะครับ จะเป็นเส้นที่ติดกับ ข้อศอกซ้ายกับหัวเข่าซ้าย ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าขวา พระสมเด็จแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการจะไม่เห็นพระบาทซ้ายตรงหัวเข่าขวานะครับ ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์ ซึ่งเส้นสายก็เป็นธรรมชาติ มีความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีความพลิ้ว เส้นสายขยุกขยิก ซึ่งเป็นธรรมชาติของพระเก่า ภาพนี้เป็นภาพ ฐานล่างสุด หัวฐานฝั่งขวา ปลายฐาน จะตัดตรงใกล้เคียงกับฝั่งซ้ายนะครับ ซึ่งแตกต่างกับพระสมเด็จยุคปลาย ปลายฐานด้านขวาส่วนมากจะตัดเฉียงกว่าด้านซ้าย ภาพนี้เป็นภาพหัวฐานฝั่งซ้ายมือนะครับ ปลายฐานก็จะตัดตรงคล้ายๆกับฝั่งขวา ภาพนี้เป็นภาพฝั่งขวาขององค์พระ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นหัวไหล่ขวา แขนขวา สังเกตดูพื้นผิวนะฮะ เป็นผิวหางกระเบน ซึ่งเกิดจากปูนที่งอกขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นก้อน ก้อนไหนที่งอกขึ้นมาก่อนก็จะสูงกว่าส่วนที่งอกขึ้นมาทีหลัง ทำให้พื้นที่มีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งขวานะครับ มีขี้กุลงไปขอจับติด บริเวณด้านนอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เส้นซุ้มเองก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งซ้ายนะครับ เนื้อก็มีความสูงความต่ำชัดเจน ขี้กุก็มีสารพัดชนิดลงไปเกาะจับติด ขี้ฝุ่น ขี้ผง ขี้ดิน ขี้ทราย กิ่งไม้ใบหญ้า ก็มาเกาะจับติดนะครับ ภาพนี้เป็นภาพฝั่งซ้ายขององค์พระ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นผิว ตรงนี้เป็นบริเวณหัวไหล่ซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลัง ถ่ายเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบนะครับ เป็นจุดสำคัญที่เราต้องมาสังเกต ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จพระระฆังหรือบางขุนพรหม ถ้าขอบไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เราก็ต้องคิดไปก่อนว่าไม่น่าจะใช่ พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ่ายเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตามขอบนะครับ พระองค์นี้ธรรมชาติชัดเจนนะครับ ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำก็มีขี้กรุลงไปเกาะจับติด เนื้อก็มีการเซตตัวเป็นก้อนเป็นเม็ดมีความสูงความต่ำ ภาพนี้ถ่ายเห็นถึงสีสันของน้ำหมึก ซึ่งเป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่ปัจจุบันเนื่องจากความเก่า ก็ทำให้สี แบบนี้กลายเป็นสีม่วงนะครับ ภาพนี้เป็นภาพตรงมุมด้านล่าง ถ่ายเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบนะครับ จุดนี้เราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์เพื่อเป็นการพิสูจน์ความเก่าของพระสมเด็จองค์นี้ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระขยายสูงไปด้วยกันนะครับ พระองค์นี้ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน มีความเก่าชัดเจนนะครับ เป็นพระที่ดูง่าย เนื้อหากว่าจะเป็นแบบนี้ได้ก็ต้องใช้ระยะเวลาที่นาน และสภาพแวดล้อมก็ต้องเป็น ลักษณะแบบเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ พระองค์นี้เมื่อออกจากเจดีย์ในปีพ.ศ. 2500 ก็ถูกนำไปไว้ใน กรุ ที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดอยุธยานะครับ เป็นพระที่ออกจากกรุบางขุนพรหม แล้วก็ไปอยู่ในกรุอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ พระสมเด็จที่ออกจากเจดีย์บางขุนพรหม แล้วก็ไปอยู่ในมือคน อย่างเช่นพระสมเด็จที่เจ้าคุณพระซื้อไป ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพน้อยกว่าพระชุดนี้นะครับ การศึกษาสะสมพระสมเด็จ ก็ไม่ควรจะ เห็นแก่ตัว ต้องเปิดใจให้กว้างนะครับ ไม่ใช่พระ ที่เรามีเป็นแบบนี้ มีตาวัดแบบนี้ มีลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบนี้ แต่เห็นพระองค์อื่น ไม่เหมือนกับของตัวเอง ก็ตีว่าเป็นพระเก๊ การศึกษาแบบนี้ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์กันครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังนะครับ อันดับแรกที่จะต้องดูก็ต้องดูตามขอบว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเปล่า ถ้าองค์ไหน ขอบเรียบตึงเรียบตรงเหมือนไม้บรรทัด ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็ต้องคิดไปก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค หรือพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ จากนั้นเราก็มาดูตรงพื้นผิวว่าจะมี ผิวที่มีความสูงความต่ำหรือไม่ มีปูนงอกหรือไม่นะครับ ถ้าเราดูพระสมเด็จ บางขุนพรหมเราก็ต้องดูพวกขี้กรุด้วย ว่ามีขี้กรุลงไปเกาะจับติดหรือเปล่า ท่านก็ต้องเข้าใจด้วยว่า ขี้กรุใน พระสมเด็จบางขุนพรหมนั่นมีหลายแบบ ซึ่งแล้วแต่พระองค์ที่เราดูนั่น จะถูกเก็บไว้ในจุดไหน เช่นอยู่ในที่ห่างน้ำแบบพระองค์นี้ ก็มีขี้กรุอีกแบบหนึ่ง อยู่ในที่ใกล้น้ำก็มีขี้กรุอีกแบบหนึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอีกแบบหนึ่ง อยู่ที่ ในส่วนที่จมน้ำ ก็ มีขี้กรุอีกแบบหนึ่งนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ธรรมชาติชัดเจน เป็นพระที่ดูง่าย มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุดที่เราดูนะครับ น้ำหมึก ถูกปั๊มไว้ค่อนข้างจะ งดงามเรียบร้อย เป็นน้ำหมึกสีน้ำเงินนะครับ บางส่วนก็ ปั๊มทับขี้กรุ บางส่วนก็ เลอะน้ำไปบ้าง อย่างเช่นส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ เป็นการพิสูจน์ความเก่าของพระสมเด็จองค์นี้ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ลงไปแล้วนะครับ เป็นการพิสูจน์ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จ พิสูจน์ว่าพระองค์นี้จะมีความเก่าถึงยุคหรือไม่ การพิสูจน์นี้ก็อ้างอิงจาก คำโบราณ ที่ครูบาอาจารย์ท่านเรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น ซึ่งหมายถึงพระสมเด็จ สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เมื่อรู้ว่าเป็นพระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เราก็มีหลักที่จะพิสูจน์ได้ โดยการใช้น้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ลงไปพิสูจน์บนหลังพระนะครับ ถ้าพระองค์นี้เป็นพระเก่าถึงยุคแล้วก็มีเนื้อปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ และมีฟองอากาศขึ้น แต่ถ้าพระองค์นี้ไม่ใช่พระที่สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย เป็นพระใหม่ เป็นพระที่สร้างจากเรซินหรือปูนพลาสเตอร์ น้ำยาที่หยดลงไปก็จะไม่เกาะเป็น เม็ดบนองค์พระ จะกระจายหายไป ตอนนี้เรากำลังลงไปในตำแหน่งที่ หยดน้ำยาไว้ ปรากฏว่าน้ำยาเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ แล้วก็มีฟองอากาศขึ้นมา ก็สรุปได้ว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็มีเนื้อปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จก็ต้องรีบถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูกันต่อนะครับ มาดูว่าพระสมเด็จที่ ผ่านการเช็คด้วยการหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ว่าเป็นพระเก่าถึงยุคแล้วเป็นพระที่ สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหนนะครับ คลิปที่แล้วก็เป็นพระสมเด็จ พิมพ์เดียวกันเป็นแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการ แต่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็แตกต่างกันนะครับ เป็นข้อยืนยันว่าพระสมเด็จ จะไม่มีคำว่าเหมือนกัน 100% แต่ละองค์ก็จะแตกต่างกันไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ สภาพแวดล้อมในการเก็บ ขึ้นอยู่กับ ส่วนผสม ของมวลสารนะครับ ตามประวัติที่เขา ศึกษามา ปรากฏว่าพระสมเด็จมีแม่พิมพ์หลายร้อยแม่พิมพ์นะครับ ดังนั้น เรื่องของพิมพ์ทรง หรือตำหนิเส้นสายต่างๆ ถือว่าเป็นการศึกษาที่ ไม่ถูกต้อง เราควรที่จะศึกษาในเรื่องของความเก่า เรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตลอดจนลักษณะของ เนื้อหานะครับ ในอนาคตการศึกษาสะสมแบบ อนุรักษ์แบบนี้ ถือว่าเป็นการศึกษาที่ถูกต้อง เพราะว่า ค่าใช้จ่ายในการ เช็คความเก่าของพระสมเด็จจะมีราคาถูกลง พระที่ท่านมี ก็สามารถพิสูจน์ได้ โดยที่มีค่าใช้จ่ายที่ต่ำลง ท่านก็จะมีโอกาสที่จะ มีพระแท้ๆ อยู่ในมือนะครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ แม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการ เป็นพระสมเด็จพระระฆังที่ถูกสร้างไว้แล้ว แล้วก็นำมาบรรจุไว้ในเจดีย์ บางขุนพรหม เพื่อให้ครบจำนวน 84,000 องค์ ตามคติความเชื่อโบราณ แล้วก็เพื่อให้ทันฤกษ์มงคล เป็นพระที่มีความงดงามคลาสสิก ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง เป็นพระที่มีพระพุทธคุณโดดเด่น เพราะว่าถูกปลุกเสก2 ครั้งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ